สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องครัวใบตองนะคะ วันนี้จะพาทุกๆคนมาอัปเดตการเจริญเติบโตของหมูที่เราเลี้ยงไว้นะคะ ตอนนี้ครบ2เดือนแล้วค่ะ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่องครัวใบตองด้วยนะคะ ก่อนไปชมคลิปกัน เป็นกำลังใจให้กันตลอดไปนะคะ ตอนนี้ก็บ่ายแก่ๆมากเลยค่ะ แดดจัดมาก เราจะมาอาบน้ำให้หมูกัน ก็ถือโอกาสพามาชมนะคะ เขาโตขึ้นพอสมควรค่ะ น้ำหนักก็น่าจะประมาณ 25-30 กิโลได้แล้วค่ะ บางตัวเขาก็กินเก่งนะคะ กินทั้งวัน บางตัวเขาก็กินแค่พออิ่มนะ ตัวเขาจะไม่เสมอกันนะคะ ปัจจัยก็จะมีอยู่2อย่างนะคะ จากที่เราสังเกตแล้วก็เลี้ยงเข้ามา อย่างที่หนึ่งก็คือน่าจะเป็นแรกเกิดที่เราไปรับเข้ามาเนี่ย ตัวเขาจะเล็กไม่กับโตไม่เท่ากัน แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือรางอาหารนะคะ รางอาหารเนี่ยของเรามีแค่10ช่อง แต่หมูเรามี12ตัว ทำให้เกิดการแย่งกันกินอาหารนะคะ เขาก็เลยโตไม่สม่ำเสมอกันนะคะ ตอนบ่ายๆนี้เราก็ต้องมารดน้ำในคอกนะคะ ให้เขาคลายร้อน แล้วก็เป็นการอาบน้ำล้างคอกไปในตัวด้วยค่ะ น้ำไม่ไหลค่ะ เพราะว่าเราใช้พลังงานแสงอาทิตย์นะคะ ตอนนี้แดดไม่มี น้ำก็เลยหยุดไหลนะคะ เดี๋ยวรอแดดมาอีกทีนึงก่อนนะคะ ดูตัวนี้กินเก่งมากค่ะ ยืนไม่ไหวก็ขอนั่งกินแล้วกัน เพราะว่าตะกะหรือเปล่า <laughs> ดูเขากิน กินแบบมีความสุขมากค่ะ นั่งกิน ดูท่านั่งค่ะ ตัวอื่นเขาอิ่มแล้วไปนอนกันหมดแล้ว นอนเล่นแล้วค่ะ ก็ใช้เวลา4เดือนนะคะ เต็มที่ ถ้าเราขุนให้โตเต็มที่3เดือนครึ่งเนี่ย ครบ100โล เราก็สามารถออกจำหน่ายได้ค่ะแต่ถ้าน้ำหนักยังไม่พอนะคะ เราก็สามารถต่อได้อีกครึ่งเดือนเป็น4เดือนนะคะ ก็สามารถที่จะขายได้ ตอนนี้หมูราคาแพงนะคะ ราคาหน้าฟาร์มนี้อยู่ประมาณ 75 ถือว่าโอเคนะคะ ราคานี้เราจะไม่มีการขาดทุนเลยค่ะ ตอนนี้ เราใช้อาหาร เบอร์2แล้วนะคะ รุ่น2แล้ว รุ่นแรกหมดไป15กระสอบค่ะ จริงๆแล้วเขาต้อง ตัวละ1กระสอบวันละ1กิโลต่อตัวนะคะ แต่เขากินเก่งค่ะ ก็เลยแถมให้อีก3กระสอบเป็น15กระสอบ ดูตัวนี้สิคะ <laughs> ยังนั่งแบบชิวๆอยู่เลย ไม่สนใจใครเลยค่ะ ฉันอยากกิน ฉันอยากนั่ง แล้วก็เดือนที่2เนี่ย เราก็จะเพิ่มเป็นตัวละ1กิโลครึ่งต่อวันนะคะ ก็จะใช้เบอร์2นี่ ก็12ตัวตกอยู่ที่เท่าไหร่เอ่ย ลองไปคำนวณกันดูนะคะ ส่วนเดือนที่3ก็จะเพิ่ม จาก1กิโลครึ่งเป็นวันละ2กิโลต่อตัว หรือว่าถ้าเขากินมากกว่านั้น เราก็สามารถเพิ่มให้เขาได้นะคะ เขาจะได้โตเร็วๆ ตอนนี้ก็หมดไป ไม่ได้นับด้วย เพิ่งเอามาลงใหม่5กระสอบนะคะ เพราะว่าอาหารหมูที่ร้านเขาหมดพอดี อันนี้เปิดเมื่อเช้านะคะ นี่บ่ายๆจะหมดอีกแล้วค่ะ1กระสอบ 1กระสอบก็บรรจุ30กิโลนะคะ กระสอบนี้ พาแดดก็ เริ่มมาแล้วนะคะ แดด เดี๋ยวเราฉีดน้ำกันต่อค่ะ หมูนี่ถ้าเขาอากาศร้อนมากนะคะ ถ้าเราไม่คลายร้อนให้เขาเนี่ย เขาก็จะไม่อยากกินอาหารเลยค่ะ เขาก็จะ เครียดนะคะ บางวันเขาก็จะกระโดดโลดเต้นวิ่งตัวกลิ้งอยู่ในนี้ค่ะ เพราะเขาชอบเล่นน้ำนะคะ หมูนี่ก็จะสกปรกมากง่ายนะคะ โอ้ยขออภัยพูดผิดพูดถูก หมูเขาก็จะสกปรกง่ายนะคะ เพราะเขากินตลอดเวลาถ่ายตลอดเวลาค่ะ แล้วก็ดูแลความสะอาดให้เขาบ้างนิดนึง ยามว่างนะคะ เราไม่จำเป็นต้อง ล้างทุกวันก็ได้ค่ะ คอกนี่ สามารถวันเว้นวัน2วันล้างทีก็ได้นะคะ แต่ว่าน้ำดื่มเขาเนี่ยอย่าให้ขาดเลยน้ำกินเขาเนี่ยค่ะ ขาดไม่ได้เลย เดี๋ยวจะเปรียบเทียบรูปที่มาวันแรกให้ดูนะคะ ยังเป็นเบบีเป็นหมูน้อยที่น่ารักอยู่ค่ะ ตัวเล็กๆนะคะ สำหรับ คนที่สนใจที่จะเลี้ยงหมูนะคะ ก็ทดลองเลี้ยงกันได้นะคะ ก็ไม่ยากเกินความสามารถของเรานะคะ แต่ว่าการลงทุนครั้งแรกนี้จะหนักหน่อย เพราะว่าเรา ต้องทำคอกนะคะ คอกนี้ก็ใช้งบประมาณมากพอสมควร แล้วก็ส่วนเรื่อง ต้นทุนของ ลูกหมูอาหารหมูนะคะ ค่าน้ำค่าไฟเนี่ย มันก็จะรวมอยู่ใน กำไรผลประโยชน์ของเราอยู่ตรงนี้นะคะ เมื่อเราขายได้รับรองถ้าราคา 70 กว่าบาทขึ้นไปเนี่ย ไม่มีการขาดทุนแน่นอนค่ะ พอเรา เลี้ยงคอกที่2ที่3นี่ก็ ถือว่าเป็นกำไรก็ได้นะคะ เพราะว่าค่าคอกเราก็ ไม่ได้เริ่มต้นทำแล้ว เพราะคอกเรานี่โอเคแล้ว นะคะ การเลี้ยงหมูก็เหมือนการฝากเงินออมอะค่ะ กำไรอาจจะไม่มากนักนะคะ แต่ก็สามารถ อยู่กินภายในนี้ค่ะ ใช้จ่ายอยู่ภายในนี้ เหมือนเราออมเงินไว้นะคะ เงินก็ยังอยู่เป็นก้อนนะคะ สำหรับใครที่สนใจก็เริ่มต้นน้อยๆก่อนก็ได้ค่ะ อย่างที่เราเลี้ยงนี่ก็ถือว่าไม่มากนะคะ 12 ตัวนี้ เผอิญเขา ขอเข้าไป 10 ตัวแต่ได้มา 12 ตัวก็ไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวจะให้ไปดูระบบน้ำนะคะ ระบบถ่ายเทน้ำทิ้งนะคะ ว่าที่คอกของเรานั้นทำแบบไหนบ้างนะคะ ด้านข้างนะคะกับด้านหลัง ด้านข้างทางด้านขวานะคะ แล้วก็ด้านหลังเราจะ ทำเป็นรางน้ำเทปูนนะคะ ก่ออิฐขึ้นมา1ก้อน ทำเป็นรางน้ำสำหรับระบายน้ำออก เวลาเราราดน้ำทั้งขี้หมูทั้งน้ำอะไรต่างๆ นี่ก็จะไหลมาตามร่องนี้นะคะ นี่ค่ะ ด้านข้างแล้วก็ด้านหลังนะคะ แล้วเราก็ มาทำบ่อพัก ตรงนี้ค่ะ บ่อพัก จะแบ่งเป็น2ช่องนะคะ กั้นกลางด้วยอิฐบล็อกเหมือนเดิม น้ำเขาก็จะไหลซึมมาด้านขวา เป็นน้ำที่ใส ส่วนด้านซ้ายก็จะเป็นน้ำขี้หมู หนาแน่นนะคะ เข้มข้น ด้านนี้เราก็ต่อท่อ เพื่อที่จะดูดน้ำ ขี้หมูที่ตัวใสๆเนี่ยแหละค่ะ นะคะ แล้วก็เราก็ใช้ ปั๊ม ตัวนี้ค่ะ ปั๊มเจ็ต ดึงน้ำขี้หมูขึ้นมา แล้วก็ต่อท่อ นะคะ เข้าไปรดในสวนของเรา ที่เราปลูก ต้นไม้ปลูกผักปลูกอะไรไว้เนี่ย สามารถนำไปใช้แล้วก็ รดน้ำได้ มีทั้ง คุณประโยชน์เป็นปุ๋ยอย่างดีเลยค่ะ นี่ค่ะ ลักษณะเป็นแบบนี้นะคะ เริ่มแรกทีเดียวเลยไม่ได้ทำแบบนี้ค่ะ เป็นบ่อดินธรรมดานะคะ รางน้ำก็เป็นดิน เผอิญฝนตกแรงมาก ทำให้บ่อดินนี้พังลงมาเห็นไหมคะ น้ำในสระนี่กลายเป็นสีเขียวเลย เพราะว่าน้ำขี้หมูไหลลงไปเต็มๆเลยค่ะ พังหมดเลยค่ะตรงนี้ เราก็เลยมีการซ่อมนะคะ ซ่อม ขุดใหม่แล้วก็ ก่ออิฐขึ้นมาใหม่ ทำให้มันมั่นคงแข็งแรงขึ้นนะคะ เนี่ยค่ะ มันก็จะสะดวกสบาย สามารถใช้น้ำ ปุ๋ยขี้หมูเนี่ยไปใช้ในสวนได้อีกต่างหากค่ะ ก็ ทำให้ทุกคนดูนะคะ ทุกๆคนดูเป็นแนวทางค่ะ ถ้าเราทำแบบนี้มันก็สะดวกในการเก็บขี้หมู การใช้ประโยชน์จากขี้หมูนะคะ ผักในสวนเราก็งามด้วยค่ะ ปุ๋ยธรรมชาติเราก็ไม่ต้องซื้อ ปุ๋ยเคมีมาใส่นะคะ ต้นกล้วยก็จะงาม ผักในสวนของเราก็ จะงามนะคะ แล้วก็ เป็นปุ๋ยอินทรีย์ปุ๋ยธรรมชาติเลยค่ะ อันนี้ก็เริ่มต้นปลูกไว้นะคะ ยังไม่โต หญ้าก็จะโตก่อนค่ะ ตอนนี้หญ้าเริ่มงามแล้วค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมจนจบคลิปนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งนะคะ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องครัวใบตองด้วยค่ะ แล้วก็ติดตามกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนจ้า สวัสดีค่ะ